It's all about humanity.
กราบสวัสดีครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อาจจะดูแปลกไปนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้เปิดกล้องนะครับเนื่องจากสภาพไม่ค่อยจะพร้อมสักเท่าไหร่นะครับผมเพิ่งจะตื่นด้วยนะฮะก็คงจะหวังว่าท่านผู้ชมคงจะไม่ว่ากันนะครับผมก็คอมเมนต์กันไว้ด้วยได้นะครับผมว่าชอบแบบปิดกล้องหรือว่าเปิดกล้องมากกว่ากันแต่ผมก็คิดว่าผมจะเปิดกล้องต่อไปแหละเพราะว่าผมสั่งไฟใหม่ไว้แล้วนะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับข่าวสารที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็จะเป็นตู้ EVO ที่มันทำให้ผมแบบว่างงงวยมากๆนะครับผมว่ามันจะมาแบบตู้ EVO หรือว่าจะมาแบบกิจกรรมซึ่งชุดเนี่ย มันมีพิมพ์เขียวอยู่แล้วด้วยนะครับผมคือเราเคยพูดถึงกันไปแล้วในชุดของชุดนี้ซึ่งมันเป็นชุดที่คู่กับ AN94 ที่อยู่ในปัจจุบันด้วยนะครับผมถ้าอ้างอิงจากแพทก่อนๆเนี่ยก็คือมันควรที่จะเป็นตู้ EVO ล่วงหน้าแต่ว่าทำไมผมถึงงงเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันเลยก็คือมันมีวิดีโอตัวนี้เนี่ยหลุดออกมานะครับผมเป็นวิดีโอ ทางการเลยของเซิร์ฟเวอร์ Free Fire น่าจะเป็นตะวันออกกลางนะครับผมตัวนี้ก็เป็นการรีวิวชุดนะครับผมรีวิวชุดเวลาแบบอยู่ในเกมนั่นเองเป็นแบบพวกวิดีโอเปิดตัววิดีโอรีวิวของทาง Garena โดยตรงเลยนั่นเองนะครับผมก็จะมี4ชุด4สีแบบนี้เลยใครๆเห็นก็คิดว่าจะมาในตู้ EVO นะครับผมแต่ผมบอกเลยว่า ตอนนี้เนี่ยมันมีแบบว่าแตกต่างกันออกมาแล้วนะครับผมเพราะว่ามันมีตัวกิจกรรมออกมาเป็นอีกกิจกรรมแบบอีกแบบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเป็นแบบว่าชุดเต็มกันก่อนดีกว่านะครับผมค่อยไปดูว่า มันมีโอกาสมาแบบไหนได้บ้างถ้าไม่ใช่ตู้ EVO นะครับผมนะก็คือแบบเรารอลุ้นกันว่ามันจะเป็นตู้ EVO หน้าหรือเปล่าถ้าไม่ใช่เนี่ยมันมีโอกาสจะเป็นชุดอะไรอีกนะครับผมอันนี้นะครับผมเดี๋ยวอันนี้นะครับผมก็เป็นชุดเต็มนะครับผมเป็นชุดเต็มของเจ้าตัว ชุดทั้ง4เลยนะครับผมก็มีชื่อว่า Crypto LED RGB นะครับผมตัวนี้ก็เป็นเซตสีม่วงนะครับแยกได้ทั้งหมด5ชิ้นเช่นเดียวกันนะครับผมนี่เป็นไง คือชุดนี้เนี่ยมันจะสามารถแยกได้ทั้งหมด4ชิ้นนะครับผมไอ้5ชิ้น5ชิ้นแบบว่าทุกชุดเลยเหมือนกันไม่มีการแบบว่าแบ่งแยกอะไรเลยนั่นเองนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยผมว่าอาจจะเป็นแบบว่าข่าวดีสำหรับใครหลายคนนะครับผมเพราะว่าในส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็คิดว่า ผมอยากให้ตู้อีโวเนี่ยเป็นชุดอื่นซะมากกว่านะครับผมก็อาจจะไม่ใช่เป็นชุดเซตนี้ก็ได้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาจะมาดูกันนะครับว่าจะมาในกิจกรรมแบบไหนได้บ้างสำหรับเจ้าตัวชุดนี้นั่นเองนี่หน้าตาก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวสีม่วงเนาะแล้วก็สีเขียวนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงหน้ากากแบบว่ามีแสงแบบไล่สีด้วยนะครับผมการไล่สีสีม่วงกับสีเขียวนั่นเองนะครับเอฟเฟกก็จะมีตรงเสื้อนะครับมีตรงหูฟังนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงประมาณนี้เลยท่านผู้ชมแล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูเป็นตัวคาตานะดิวาลี่ด้วยนะครับผมซึ่งอาจจะเป็นกิจกรรมเติมเพชรโบนัส top up ก็เป็นได้แต่ว่าผมว่าโอกาสของเซิร์ฟไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยที่จะมาในโบนัส top up นะครับผมหน้าตาตัวเต็มเป็นยังไงเอฟเฟกเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันด้วยนะครับในคลิปนี้นั่นเองเนาะนี้เป็นไงอันนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับผมก็มีหน้าตาประมาณนี้เลยในส่วนของการแยกชิ้นสำหรับชุดสีเขียวแบบว่า เต็มๆนะครับผมมีชื่อว่า Crypto LED นะครับผมนี่ Crypto LED ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า Crypto LED อะไรอ่านประมาณนี้แหละนะครับผมในนี้ก็เป็นสีฟ้านะครับสีฟ้าผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบทรงผมของมันนะครับผมนี่ก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็พวกหน้ากากเลยเนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะไม่ค่อยใส่กันอยู่แล้วนะครับผมคิดว่านะมันน่าจะไม่แบบไม่เป็นกระแสแต่ว่าก็น่าจะใส่กันช่วงแรกๆที่มันมาอะไรแบบนี้แหละปกตินะครับผมเนี่ยนี่ก็เป็นชุดสีฟ้านะครับผมก็เป็นแบบว่าเอามาให้แยกชิ้นให้ดูเป็นชุดที่3แล้วนะครับผม Crypto Red B นะครับผม Crypto Red B ลืมบอกไปนะครับผมว่าชุดพวกนี้เนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งหญิงแล้วก็ชายนะครับผมอันนี้ก็เป็นเซตสีทองนะครับผมถ้ามาในตู้ EVO ก็คาดว่าจะเป็นตู้ที่ใช้พิมพ์เป็นชุดที่ใช้พิมพ์เขียวเยอะมากที่สุดแล้วก็เอฟเฟกต์เยอะกว่าเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับผมจะมีเอฟเฟกต์ตรงเสื้อที่มันเยอะกว่าเพื่อนก็คือมีแบบสามเหลี่ยมเป็นสัญลักษณ์ของที่อยู่บนปืน AN94 ที่เป็นตู้ EVO ในปัจจุบันเนี่ยโผล่ออกมาจากด้านหลังนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยไม่รู้ว่าใครเป็นคนออกแบบชุดนะครับผมก็ออกแบบ แบบว่าดูแนวแบบอนาคตอนาคตหน่อยนั่นเองนะครับผมไม่อนาคตหน่อยก็อนาคตเลยแหละนะครับแล้วก็สีผมค่อนข้างที่จะสวยอยู่พอสมควรนะครับสำหรับตัว Crypto Red R ตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็กางเกงก็เท่อยู่นะผมว่ากางเกงเวลาแบบใส่แยกก็เท่อยู่นะ ทรงผมก็ใช้ได้ทรงผมไล่สีใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็หน้ากากก็น่าจะไม่ค่อยใส่กันเหมือนเดิมแล้วนะครับผมนะดูทรงก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับเจ้าตัว4ชุดนะครับผม4สไตล์ใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงนะครับผมแล้วก็ บางเซิร์ฟเนี่ยก็คาดว่าจะไม่ใช่ตู้ EVO นะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นตู้ EVO ใหม่แทนเจ้าตัวชุดเมื่อกี้ก็ได้นะครับผมถ้าบางเซิร์ฟเนี่ยไม่ได้มาเป็นตู้ EVO สำหรับเจ้าตัวชุดเมื่อกี้นั่นเองนะครับผมนะชุดเซตเมื่อกี้เนาะอันนี้ก็เป็นแพ็คเสริมที่ยังโหลดไม่ได้นะครับผมก็มีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมก็ซูมดูรูปย่อเอาแล้วกันนะครับว่าชุดมันเท่สักแค่ไหนนั่นเองนะครับผมมี4ชุดเช่นเดียวกันสามารถใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมนี่หน้าตาก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับกิจกรรมนะครับผมที่คาดว่าจะมาแทนตู้ EVO สำหรับเซต Crypto Red นะครับผมก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยเป็นกิจกรรมแบบว่า สุ่มนะครับผมสุ่มแบบว่าวงล้อนั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็นหมายเลข4นะครับผมหมายเลข4หมายเลข5นะครับผมก็จะเรียงตามหมายเลขแบบนี้เลยนะครับผมจะมีโทเค็นดาวแล้วก็มีของรางวัลปลอบใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถนำโทเค็นดาวเนี่ยไปแลกได้นั่นเองนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงอันนี้ก็เป็นการกดสุ่ม1ครั้ง5ครั้งนะครับผมก็จะมีส่วนลดให้ด้วยสำหรับการกดสุ่มแบบ5ครั้งนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นการนำดาวที่เราได้นะครับผมมาแลกนั่นเองเนาะสามารถแยกได้เป็นแลกได้เป็นแบบว่าเป็นชิ้นก็ได้นะครับผมหรือว่าเป็นชุดก็ได้นั่นเองนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยกิจกรรมประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าหากว่าชุดคริปโตเลตเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นตู้อีโวมันก็จะมาเป็นกิจกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ สำหรับอีกอันหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมก็บางเซิร์ฟก็อาจจะมาเป็นตู้อีโวแบบนี้ก็ได้นะครับผมบางเซิร์ฟก็อาจจะมาเป็นตัวกิจกรรมเมื่อกี้ก็ได้นะครับผมซึ่งมันแปลกมากๆเลยเพราะว่า มันไม่เคยนะครับผมไม่เคยที่จะแยกกันเลยไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไหนคือตั้งแต่อัปเดตมาแบบว่ามี patch หนึ่งมีตู้ EVO เป็นสกินปืนตู้หนึ่งแล้วก็เป็นชุดตู้หนึ่งที่มันมาแบบว่าคู่กันเนี่ยมันก็ไม่เคยแตกต่างกันเลยนะครับผมแต่ว่าในเมื่อมีบางเซิร์ฟแตกต่างกันแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็จึงไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเป็นชุดนี้หรือเปล่าที่จะเป็นชุด EVO ถัดไปนั่นเองนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะเป็นเซตที่ยังไม่สามารถโหลดแพ็คเสริมได้ก็ได้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยสำหรับตัวตู้ EVO นะครับผมที่บางเซิร์ฟอาจจะเป็นตู้ EVO ก็ได้เพราะว่ามันมีพิมพ์เขียวอยู่นั่นเองนะครับผมคือพิมพ์เขียวเนี่ยมันมีจริงๆนะครับผมเป็นแบบรูปแบบของหน้ากากเจ้าตัวสีแดงนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยคือพิมพ์เขียวมันมีเห็นไหม นะครับผมแล้วก็ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องคาตานะกันบ้างสำหรับคาตานะดีวาลี่นะครับผมคาดว่าจะมาในช่วงฮาโลวีนของปีนี้ก็คือปลายเดือนนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่ากิจกรรมฮาโลวีนเนี่ยมันเริ่มเข้ามาแล้วนะครับผมก็มี เซิร์ฟหนึ่งนะครับผมเขาบอกว่าคาตานะจะมาในรูปแบบกิจกรรมเติมเพชรครบแล้วก็รับแต่ผมว่าเซิร์ฟไทยไม่น่าจะใช่นะครับผมก็คือกิจกรรมเติมเพชรตัวนี้เนี่ยจะมาในวันที่22 ถึงวันที่ 28 สำหรับเซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมจะมีเป็น หน้าไม้นะครับผมแล้วก็ตัวคาตานะตัวนี้ด้วยนั่นเองคาตานะตัวนี้เป็นการเติมครบ300เพชรแล้วก็ได้รับมาเลยนะครับผมมีแจ้งเตือนสังหารนะครับผมเป็นแบบว่าแถบสังหารขึ้นให้ด้วยนะครับแล้วก็ ไม่ชัวร์ว่ามันสามารถถึงในล็อบบี้ได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันไม่มีรูปคนอยู่ตรงข้างกับโทรโข่งนั่นเองนะครับเอฟเฟกก็จะเป็นตามนี้เลยเป็นคาตานะลายแบบว่าออกแนวแฟนซีแฟนซีหน่อยเนาะเหมือนกับที่เราเคยรีวิวรูปย่อกันไปเลยนะครับแต่ว่าเอฟเฟกก็จะเป็นแบบว่ามีไฟเนี่ยออกมาด้วยนะครับผมค่อนข้างจะเท่อยู่พอสมควรเลยไอผิดอันผิดอันผิดอันอันนี้อันเนี้ยวะอันนี้ นะครับผมก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมนี่สำหรับเจ้าตัวคาตานะดิวาลี่นะครับผมเป็นกิจกรรมดิวาลี่ top up สำหรับเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนั่นเองนะครับผมขอบอกก่อนเลยว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์อะไรนั่นเองแล้วก็เป็นเซิร์ฟเวอร์อินเดียนะครับผมสำหรับกิจกรรม เติมเพชรครบแล้วก็รับตัวนี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยผมว่าน่าจะมาในกิจกรรมที่แบบค่อนข้างที่จะเสียเพชรเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมเอฟเฟกก็เป็นประมาณนี้เลยเป็นออร่าสีส้มๆนะครับผมเหมือนกับสะเก็ดไฟเนี่ยออกมาจากดาบคาตานะตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ด้ามจับเป็นสีม่วงด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะเท่อยู่พอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมจะมีกิจกรรมเป็นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ จะมีกิจกรรมเป็นตัวนี้มานะครับผมเป็นกล่องเนาะเป็นกล่องตัวนี้เลยนะครับผมนี่เป็นกล่องตัวนี้นะครับผมก็มีชุดตัวนี้มาด้วยนะครับผมซึ่งสายหวานไม่ควรพลาดเลยนะครับผมสายหวานไม่ควรพลาดเลยเพราะว่าชุดน่ารักมากๆนะครับผมตัวนี้เป็นกล่องคานิโวอะไรสักอย่างนะครับผมตัวนี้ก็มีการให้แลกเปลี่ยนด้วยนะครับผมจะมีเป็นชุดใหม่มีเป็นชุดนักสำรวจนะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรอคอยสำหรับเจ้าตัวหมวกเจ้าตัวผู้ชายที่นักแข่งลงห้องหลายๆคนเนี่ยชอบใช้กันนะครับผมก็เป็นตัวชุดนักสำรวจชายเลยนั่นเองนะครับผมที่เอาก็กลับมาแล้วเนาะแล้วก็มีการนำชุดแรงกลับมาแลกด้วยนะครับผมไม่ทราบว่าต่อไปเนี่ยจะมีหมวกฮีโร่กลับมาให้เราแลกด้วยหรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีชุดแพ็คตัวนี้นะครับผมเป็นหมาป่าแล้วก็หนูน้ำหมวกแดงนะครับผมเป็นของที่ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วก็โบราณคร่ำครึกมากๆแล้วก็หลายๆคนเนี่ยชอบมีสะสมไว้นะครับแต่ว่าตู้อีโวมันก็ยังไม่เคยเอากลับมานะครับผมน่าจะแรงกว่านะครับผมสำหรับเซตที่อยู่ในตู้อีโวนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยสำหรับตัวชุดใหม่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยมันเหลือกี่วันผมไม่แน่ใจตัวนี้มันถึงวันที่ 24 นะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยแล้วก็จะมีเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นโบนัส top up เป็นท่าทางสายแรปตัวใหม่เลยนั่นเองนี่เป็นท่าทางแบบเอฟเฟกต์เยอะมากๆนะครับผม rap swag ตัวนี้ถึงวันที่ 18 นะครับผม 18 เวลา5ทุ่ม19 เท่านั้นก็อย่าลืมมาเติมแล้วก็รับฟรีด้วยนะครับผมรหัสไก่ผมก็เติมไปเป็นที่เรียบร้อยทุกรหัสแล้วนะครับผมนะเติมแบบครบทุกรหัสเอาท่าฟรีเนาะแล้วก็จะมีกิจกรรมตัวนี้มานะครับผมเป็น ลูกซองนะครับผมลูกซองทองตัวนี้ด้วยนะครับผมเป็นอัตราในการยิงบวก1ระยะบวก1แล้วก็ความเร็ว reload -1นะครับผมใครที่ชอบก็สามารถไปสุ่มกันได้นะครับผมถ้าหากไม่ชอบ skin ซองควงก็ไปเอา skin Ice Wall กันได้เพราะว่า Ice Wall แม่งสวยจริงนะครับผมเป็น Ice Wall Freezing Flame ตัวนี้นะครับผมซึ่งก็เดี๋ยวจะอาจจะมีลูกซองควงที่เป็นไฟสีเขียวเนี่ยมาคู่กับเจ้าตัวนี้ด้วย ซึ่งจะมาคู่กับปืนทอมสันที่เป็นไฟสีเขียวแบบนี้นั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม airboard ก็จะเป็นตัวเก่านะครับผมตัวนี้เป็นของวันสิ้นโลกเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมแบบว่า token tower นั่นเองโทเค็น5เหรียญนั่นแหละไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของคลิปนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยว่าชอบแบบไหนปิดกล้องกับเปิดกล้องนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู